ตูมตามมาตัดบทเลยเนาะ สวัสดีครับ ตอนนี้ เราก็ อยู่ในขั้นตอนนะครับอยู่บ้านน้องแพมนะครับ ตูมตามก็นั่งอยู่กับผมนะครับงองแงงงองแงงอยู่เป็นไร
เอาท่อมาอีกบ่
เป็นไรตูมตาม
ฮะ
เป็นไร
อ๋อนั่งเป็นท่านผู้ชมครับ
ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม
อ๋อ ตอนนี้เราก็ จะติดมิเตอร์ให้ตูมตามนะครับนะ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องน้ำนะครับนะไม่ได้อาบน้ำมา สี่ห้าวันแล้ว นะ เป็นไรทำไมไม่ได้ไม่ได้อาบน้ำ
ไม่มีน้ำใสครับผม
ไม่มีน้ำไซ
แม่น
ทำไมน้ำเป็นทำไม
น้ำไม่ไหล
น้ำไม่ไหลไฟ
น้ำ น้ำภูเขาไม่ไหลก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นมาใช้น้ำประปาหมู่บ้าน
อ๋อน้ำไม่ไหลไฟไม่มา ก็เลย ต่อจากประปาหมู่บ้านเลยเนาะทีนี้ จ่ายตั้งเลยสิท่า
แม่นครับ
โอ้จ่ายตั้ง
ต้องเสียเงินขับน้ำจังไหลครับ บ่เสียเงินน้ำบ่ไหลนะครับ
ไม่ต้องโอ้ยถ้าน้ำฟรีมันก็ได้แล้วเนาะ จ่ายไปเลยสบายใจ อันไหนที่สบายใจเรา
คือเขามีโครงการนะหมู่บ้านนี้นะเขาเก็บเงินนี่ก็จริงแต่ว่าเขาจะเอาไป เพิ่มพลังงานแสงอาทิตย์ทำให้น้ำมันไหลแรง
อืม คือบ่ปล่อยให้ดวงอาทิตย์เพิ่มเองล่ะ เพื่อเอาเงินไปเพิ่ม
มันต้องเพิ่มโซลาร์เซลล์แผงโซลาร์เซลล์
อ๋อ
ครับเพราะว่ามันใช้
ต้องเพิ่มแผงใช่ไหม
แมน
เอาเงินไปสมทบเก็บ
แมน
เงินที่เหลือก็ไปซื้อแผงใหม่
เก็บจากนี่แหละ เก็บจาก
นี่คือการพันเกลียวนะครับพันเกลียวครับพันเกลียวนะครับ นี่นี่นี่เฮ็ดเกลียว เสร็จ เดี๋ยวนี้ก็นี่คือต่อตรงเกลียวใน นี่ครับ อย่ามองที่หน้าผากนะครับมันเริ่มแล้วนะครับ เราก็จะหมุนหมุนเข้านะครับ หมุนเข้า รู้สึกว่า ไทเกอร์ไปนี่รู้สึกว่าจะเหมือนตุ้มตามไปเลยนะครับหายเงียบเจี๊ยบจ๋อยเลยนะครับ
บอกไปไปเอาโทรศัพท์มาถ่ายคลิปหายจ้อย ไม่มาเลย น้องก็ได้
นี่หมุนให้แน่นนะครับนะ
แฮม แฮม เอาโทรศัพท์มาให้หน่อย
อืม แล้วเราก็จะมา ต่อข้องอนะครับวิธีต่อข้องอก็ ง่ายๆง่ายๆคือ วิธีต่อข้ององ่ายๆก็ เอาข้องอออกมาจากถุงก่อนนะครับนะ แล้วก็เปิดฝา เปิดฝาแล้วก็ เอามือจุ่มเลยนะครับนะมันไม่มีอะไรนะครับ นี่ต้องทาทาให้รอบนะครับ ทาให้เยอะๆครับ นี่ ปุ๊บนี่
เจ็บขา
นะ ตุ้มตามจะเอาสูงขนาดไหนตุ้มตามเนี่ย
เอาพอดีครับ
เอาพอดี
ครับผม
เอ๊ะพอดี
เพราะน้ำน้ำมันจะไหลไม่แห้งครับไหล จะไหลเบา
เบานะเบา
คือเครื่องปั่นไฟพอมันต้องเพิ่มพลังงานอีก
อืม
น้ำจึงไหลแห้ง
สูงจะน้อยเนาะอันนี้เนาะ
หาพริกอีกแล้วว่าจะบ่ย่างแล้วนี่ หาเล็กพริกแล้ว
นี่นะครับนะ แล้วก็มาตัด ให้เขาเท่ากัน
คักเนาะ นะสบายเนาะเครื่องนี้นะตัดเอาง่ายๆเลย
อืมครับ วิธีตัดนะครับอย่าตัดทีเดียวนะครับต้องหมุนซะก่อน ให้ฟันตัวนี้ มันเข้าไป มันคมอยู่แล้วนะครับก็หมุนมือหมุนหมุนหมุนแล้วก็บีบเข้าไปทีนี้ นี่เรียบร้อยนะครับ
เหมือนกรรไกรเลยเนาะ
แล้วก็จุ่ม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 กาวนะครับ กาวนี่มีไว้สำหรับ ทาท่อนะครับ เป็นอุปกรณ์ การทำประปานะครับ แล้วก็ทา
มันโดนน้ำมาเป็นอย่างไร
ให้เยอะๆจะเป็นครับแต่ต้องเช็ดออกครับเนี่ยผมมีผ้านะครับ แล้วก็มา ตรงนี้นะครับเราก็จะตัด
นั่นเดียว มันมันน้ำมันก็สิไหลอยู่บ่ผมย่านมันไหลนะ
มันมีน้ำมันก็ไหลแล้ว
สูงไหลมันบ่ไหล
ไหลมันต้องไหลครับเพราะว่า
ไหล
บ้านแห่งสูงกว่านี้
นอกจากไม่จ่ายค่าน้ำ ถ้า เขาปล่อยน้ำมานะน้ำไหลอยู่แล้วมีอยู่แล้ว ไอ้ที่ไม่ไหลนะคือไม่จ่ายค่าน้ำ
อ๋อ
มันก็เลยไม่ไหล <laughs> โอเคนะเข้าใจตามนี้นะ นี่นะครับ
แล้วเดี๋ยวลอง test นะครับ test เปิด
เฮ้ เสียเวลา อืม นี่เราก็จะ
ซุบเข้าไป
เฮ้ย เอา
ซุบอันใหม่ปะจะซุบอันใหม่ยัง
ถอดได้อยู่ช่างเดียวครับ
อืม
พอใหม่ได้เนี่ย
ถอดออกเลยครับ
พอออกมาได้ปะ
เดี๋ยวมัน ใส่ ไว้ เราก็จะผิดจุดนะครับ ไม่เป็นไรครับ ผมมีเทคนิค เพราะว่าผม นี่
ดึงออกตอนนี้ยังทันอยู่ได้เนี่ย
บ่ท่านบ่ท่านจะเพียดมัน มันผิดธรรมชาติเข้าใจไหม แล้วก็ตัวนี้นะครับ
แน่นปิกเลย แห้งแล้ว
มันอยู่แน่นมันดีแล้ว
อ่ะมันก็บ่พอละบัดนี้
อ๋อ อยู่ในหัวสมองนี่ ปึ๊บนะครับนะ ทีนี้ก็ เราก็จะเอา มาท่อนะมา ทางนั้นเป็นอย่างเนาะ
โอ้ แหลมตามเราเลยเนาะ แสดงว่าอันนี้ก็ทิมเลยตัวนี้
บางคน บางคนเขาก็จะมาจับตรงนี้แล้วบิดนะครับมักง่ายนะครับ มันต้องมาจับด้านนอก นี่ครับ แล้วก็ทาทากาวนะครับ กาวนี่มีไว้ทาท่อนะครับ อย่าไปใช้ผิดประเภทนะครับเมานะครับนะ ต้องทาให้ทั่วนะครับนี่นี่นี่ ปึ๊บ นี่
เป็นเป็นอย่างเขาขึ้นยกสูง
การ การติดท่อเราต้องติดแบบ พอดันเข้าไปปุ๊บเราก็จะ ทิ้งระยะสัก หนึ่งนาทีประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ทากาวอีกนะครับโอ้ กลิ่นกาวรู้สึกจะเตะดังผมเหลือเกินนี่ อืม แล้วก็จะ ปึ๊บนี่นะครับ สัตว์
มาสั้นแล้วครับ
ตัดเอาเนาะ เรียบร้อยนะครับ เราก็จะทากาวอีกแล้วครับโอ้ย
เอ้าเก่าครับของเก่าบ่
กระป๋องเก่า
โอ้
ต้องทาสองเลยนะครับ นี่ครับดันเข้าไป นี่ครับถ่วงเวลาไว้นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งนาทีผ่านไป ก็จะมาวัดเพื่อตัดนะครับนะพี่น้อง ปึ๊บ
แบบวิศวกะ
เราก็จะ วัดฝั่งนี้ก่อนดีกว่านะครับ ปึ๊บไม่กะนะครับนะ
ง่ายมากเลย มีอุปกรณ์ครบง่ายมากเลย มีท่อตัดง่ายๆดูสิครับ แป๊บเดียวไม่ถึงหนึ่งนาที
เราก็จะทากาวอีกแล้วครับ ชีวิตผมนี่ตอนนี้เนี่ย ป้วนเปี้ยนแต่กับกาวเนี่ยครับ อ่า นี่
เย็บเย็บเย็บได้เลยตอนนี้
ปึ๊บ
เย็บขยับได้
เย็บออกปะ
แม่นขยับออกก็ได้
โอเค ปึ๊บ ปึ๊บนะครับนะ ถือว่า นี่ ต้องรออีกสักครู่นะครับสักครู่
ถึงจะเปิดน้ำได้
แมน ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจนะครับ คอมเมนต์มานะครับ นี่ก็คือการติด มิเตอร์หรือประตูน้ำโอ้มิเตอร์น้ำเพื่อวัด การใช้งานนะครับนะ อย่างตูมตามนี่คงคงใช้นานนะครับเพราะว่าตัวใหญ่
ต้องหาอะไรค้ำ
ก็เดี๋ยวคุณก็ไปเอาไม้มาตอกตรงนี้แล้วก็มัดตรงนี้ค้ำไว้นะ เราก็จะเก็บอุปกรณ์นะครับตัวนี้เราก็คงใช้ไม่ได้เพราะว่ามันเสื่อมแล้ว มันหมด
เสร็จเรียบร้อย
อืม
ประมาณนี้นะครับ
ครับ เดี๋ยวเราจะเปิดดูนะครับ ตูมตามไปเปิดน้ำไปเดี๋ยวสิเบิ่งว่า มันเป็นอะไร
มันจะขึ้นอยู่แล้ว ถ้าแรงดันน้ำมันมันเบา
มันจะอยู่ที่ แรงดันน้ำแล้ว นี่นะครับ นี่ แล้วนี่ก็มันจะมีประตูน้ำเนี่ยมันถึงทำง่ายนะครับนี่ นี่คือประตูน้ำนะครับ ปิดเปิดน้ำนะครับ ปึ๊บ นี่ เอาเครื่องมือไปไว้ไปถุงถุงนี่ขึ้นไปไว้ไปไป
ที่บ่อนั้น
ยังไม่ได้เปิดมันยังไม่ได้ ยังไม่ฮอด ดินสอเฮาไปเก็บไว้ลังอันนี้ก็ไปเก็บไว้ลัง อืม ก็ยังคงเทสอยู่นะครับ นี่นะครับ จากมิเตอร์เนี่ย ครับนะ จากมิเตอร์นี้ก็จะเข้าไป ใช้ในตัวบ้านนะครับนะ อืม นี่ ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับนี่ก็คือ ติดมิเตอร์เพื่อ เอาน้ำเข้าไปใช้ในบ้านน้องแพมนะครับเพราะว่า น้ำจะ หลายวันแล้วนะครับที่ ขาดขาดหายหายไป ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจสวัสดีครับ